สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Liu willowLiuz กลับมาอยู่กันในเกม Battlefield หก กันอีกเช่นเคย ในคลิปนี้ผมจะมาสรุปแปลไทย Patch Note ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ในวันที่ สิบแปด นะครับ ชื่อ Patch Note ว่า หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดศูนย์ นะครับผมเป็น patch ที่ สอง แล้วที่เป็น patch ใหญ่นะ ก็ patch ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่ในช่องนะครับผม แล้วก็มีตำราปืนของแต่งปืนอะไรพวกนี้ยังไงก็ไปรับชมที่ช่องกันได้นะครับ ผมจะทำอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มแปลเริ่มอ่านรายละเอียดของ patch note นี้กันยังไง ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ หรือสนับสนุนคอนเทนต์แบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผม อ่ะ patch note เนี่ยครับผมจะแบ่งเป็นสอง section ให้ เดี๋ยวผมจะอ่านสรุปยาวให้เลย เผื่อเพื่อนๆเนี่ยขับรถไปฟังไปหรือแบบว่านั่งฟังทำงานไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมแปลให้ฟัง หรือเพื่อนๆอยากจะแบบว่ากรอไปตอนท้ายเพื่อฟังสรุปแค่สั้นๆ แล้วก็เข้าไปลุยเลย แบบนั้นก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมทำ time stamp ไว้ให้ โอเค Battlefield หก อัปเดต หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดศูนย์ ครับผม เป็นอัปเดตที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ในวันที่ สิบแปด ตอน สี่โมงเย็นในวันนี้ ซึ่งคอนเทนต์เนี่ยที่จะโฟกัสเลยนะครับผมจะมีเรื่องของการแก้ Aim Assist เอ่อ มีอาวุธใหม่ มีการอัปเดตของฟีเจอร์ใหม่ๆมาครับผม โดยเริ่มกันที่หัวข้อแรกครับผม New Content California Resistance อันนี้คือจะมี map ใหม่ครับผม ชื่อ map ว่า Eastwood ตัว map เนี่ยจะเป็นธีมของแคลิฟอร์เนียตอนใต้ครับผม Southern California โดยใน map นี้ครับจะเปิดให้เล่นในทุกโหมด โดยโหมด Conquest เนี่ยจะมีรถถังเฮลิคอปเตอร์ และก็รถกอล์ฟ spawn ให้ มีโหมดใหม่มาครับ ชื่อโหมดว่า Sabotage เป็นโหมดจำกัดเวลาให้ได้เล่นกัน เป็นโหมดเนี่ยคือจะเป็นธีมเน้นการทำลายล้างโดยเฉพาะเลย โหมดโฟกัสเนี่ย Demolition นี่ แล้วก็มีการตอบโต้สู้สู้กันแบบมันอะอะ Counter Play ด้วยเนี่ย เห็นไหม แล้วก็มีอาวุธใหม่ครับผม New Weapon ดี บี สิบสอง Shotgun ครับ เป็นปืน Shotgun แล้วก็ เอ็ม สามห้าเจ็ด Trail Sidearm จะเป็นปืนพกลูกโม่ ใน Gauntlet Mode ครับผมจะมีโหมดใหม่ อ่ะไม่ใช่โหมดใหม่ดิเขาเรียก mission ใหม่ ชื่อว่า Rodeo จะเป็นการขับยานพาหนะรถเนี่ยแหละ ต่อสู้กันครับผม มันขับรถสู้กันอะเออ ง่ายๆ มีฟีเจอร์ใหม่ครับผม ชื่อว่า Battle Pickup จะเป็นการที่มีอาวุธพิเศษเนี่ย spawn ขึ้นมา โดยอาวุธเนี้ยจะมีเวลาจำกัด แล้วก็มีกระสุนที่จำกัดด้วย แต่ว่าแรงพอสมควร โดยเขาพูดว่า help turn tide battle ก็คือเหมือนว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์นั้นๆที่แบบมันกำลังวิกฤตได้ประมาณนั้นครับ ไปกันต่อที่โหมด Portal ครับ Portal Update เนี่ยจะเอ่อใน Sandbox เนี่ยจะมีการสามารถสร้างพื้นที่ได้ง่ายยิ่งขึ้น More level เนี่ยเอ่อ bring up imagine to life ก็คือเป็น quality of life พวกสายสร้าง map เนี่ยซึ่ง ผมผู้เล่นอย่างเราๆคงไม่ได้สร้าง map อะไรพวกนี้หรอกใช่ไหมหรือสร้างไม่รู้โอเคโอเคจะมีรถกอล์ฟเพิ่มเข้ามาครับผมในโหมด Portal และมี Battle Pass พิเศษครับชื่อว่า California Resistance Bonus Pass ก็คือจะเป็น Battle Pass จำกัดเวลาให้ได้เล่นกันน่าจะมีของแบบว่าปลดล็อกให้แหละประมาณนี้ มีของแต่งใหม่ครับผมชื่อว่า Slim Hand Stop ปลดล็อกโดยการทำ Challenge ครับโดยหัวใจหลักสำคัญใน Patch หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดศูนย์ เนี่ยจะแก้เรื่องของ Aim Assist ครับในจอย แล้วก็ปรับเรื่องของ Input Lag ในจอย มีการปรับเปลี่ยนความแม่นยำแล้วก็การกระจายของกระสุนในอาวุธต่างๆครับผมอันนี้เขาจะพูดโดยรวมนะครับผมไม่ได้แบบว่าโฟกัสไปในทิศทางไหนมีการอ่า improve ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพของหน่วยที่ไม่ใช่หน่วย Recon เนี่ยเวลาถือ sniper คือจะใช้ได้ใช้งานได้ดีขึ้นประมาณนั้นลดการกระจายของกระสุนประมาณนี้เพิ่มคุณภาพของอ่าพวกตัว gadget ครับผมในการโยนก็จะมีเรื่องของ supply ก็คือกล่องเติมกระสุนพวก Laser Laser Detonation อ่า Portable อะไรพวกเนี้ยของ gadget ต่างๆนะครับจะได้รับการอัปเดตอัปเกรดมากขึ้นอ่าไอ้โหมด Portal นี้ข้ามไปได้ครับไม่มีอะไรสำคัญ ในเรื่องของ Aim Assist ครับ ตัวของ Aim Assist เนี่ยทางอัปเดตเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการกลับไปใช้เอ่อการตั้งค่าเดิมในช่วงของ Open Beta ผมไม่ได้เล่นจอยอันนี้คือผมก็จะไม่แน่ใจว่ามันจะปรับมากน้อยอะไรยังไงแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าการที่เขา back ค่าอะไรพวกเนี้ยกลับไปในชอนอ่ากลับไปในตอนช่วง Open Beta เนี่ยนั่นหมายความว่าแสดงว่าตอน Open Beta มันเล่นโอเคกันใช่ไหมเออเขาพูดว่าอย่างนั้นว่าเขาจะเอาพวกการ setting อะไรพวกเนี้ยไอ้ไอ้พวก setting ต่างๆเนี้ยกลับไปในช่วง Open Beta คือให้มันดีเหมือนเดิมประมาณนั้นครับใครเล่นจอยก็ยินดีด้วยครับส่วนผมเล่นเมาส์กับคีย์บอร์ดไม่ได้รับอะไรสักอย่างประมาณนั้นอ่ะไปไปในโหมด Quality of Life ครับผมโหมด Player ก็อย่างที่เขาว่าไปครับ Aim Assist แล้วก็ถูก reset ไปในช่วง Open Beta นะไป Default ครับผมแก้ปัญหาเรื่องเอ่อ Joystick อ่าที่มีปัญหากับพวกยานพาหนะเวลายิงก็ได้รับการแก้ไขแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผมอันนี้ก็แก้ไขเรื่องยิงอันไหนที่มันไม่ใช่จุดเด่นไม่ใช่สาระสำคัญผมก็จะขออนุญาตข้ามไปเลยกันนะครับอ่าเนี่ยแก้ไขเรื่องจอยแก้ไขเรื่องจอยเนี่ยโอเคจอยได้รับการแก้ไขซะส่วนใหญ่นี่เนี่ยจอยแก้ไขมีการเพิ่มแอนิเมชันตอน landing ลงมาจากที่สูงครับผมก็คือตกจากที่สูงปั๊บจะมีการ reset การวิ่งเล็กน้อยครับเพิ่มแอนิเมชันเข้าไปประมาณนั้นแก้ปัญหาในการลากตอนชุบครับก็คือเวลาเราชุบเนี่ย เวลาดึงเนี่ยบางทีมันหันทิศทางผิดอะไรเงี้ยแล้วเราจะแก้ไขไม่ได้ครับผม อันนี้ได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยครับผม แก้ไขเรื่องอาวุธมองไม่เห็นในขณะกระโดดข้าม แก้ไขอาการเด้งหลังจากปีนก็คืออาการมาริโออ่ะ เออ ได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วใน patch นี้ แก้ไขการลากชุบครับผมทำให้เกิดการสคริปต์ก็คือเหมือนดึงแล้วหลุด อืม ได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยครับผม แก้ไขแอนิเมชันตอน takedown ก็คือถูกขัดจังหวะ ตอนนี้ก็คือสามารถที่จะทำแอนิเมชัน takedown เสร็จเรียบร้อย โดยไม่ถูกขัดแล้ว แก้ไข Assault Class ครับผม ก็คือ Class Assault ก็คือจะไม่ได้ระเบิดมา สอง ลูกตอน spawn ครับผม ได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อย แก้ไขมุมมองแอนิเมชัน แก้ไขเรื่องของอาวุธผิดตำแหน่งตอนว่ายน้ำ แก้ไขอ่าไม่เห็นข้อความตอนแบบว่าหมอบ แล้วก็มีการแสดงผลเรื่องของการนั่งการหมอบได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าให้เราได้รับรู้ว่าเรานั่งอยู่หรือเปล่าหมอบอยู่หรือเปล่าครับผม แก้ไขแอนิเมชันปรับปรุง Combat Dive ก็คือพุ่ง พุ่งนอนเวลาวิ่งๆอยู่แล้วก็พุ่งนอนครับผม โอเค ในโหมด Player เนี่ยก็จะประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรน่าโฟกัสขนาดนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแก้ไขอะไรต่างๆนานาที่บางทีเราก็จะเจอไม่เจอ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเจอเนี่ยคืออาการมาริโอเนี่ยกระโดดในช่วงเวลาแบบปีนขอบเนี่ยผมได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยครับผม ถัดมาในโหมดของยานพาหนะ ยานพาหนะก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องแก้ปรับปรุงมุมกล้องอะไรพวกนี้ไม่ได้มีสาระสำคัญเท่าที่ควร ก็ patch เล็กๆที่เพิ่งผ่านไปครับผมเป็น patch หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า อะไรสักอย่างเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า เนี่ยครับผมได้รับการแก้ไขไปแล้วในพวกเรื่องของ missile พวกนี้ก็คือจะเป็นการแก้ไขแบบว่าพวก warp พวกแบบทำ damage มากเกินไปหันไม่ได้กระสุนไม่เสถียรอะไรพวกเนี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่าไม่ใช่สาระสำคัญมากขนาดนั้น เพราะเพราะว่ามันแก้ไขเรื่องของ Hitbox เสียส่วนใหญ่ เราคงไม่ได้แบบอะไรมากกับพวกนี้ ดังนั้นผมขออนุญาตข้ามเรื่องของ Vehicle ไป ก็คือยานพาหนะไปครับผม มาโฟกัสในเรื่องของอาวุธ ในเรื่องของอาวุธครับผม จะมีการลดการกระจายของกระสุนทั่วทั้งเกมก็คือทุกกระบอก อืม เพื่อให้ได้รับประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นครับผม แก้ไขปัญหา เอ่อ scope ชนกันกับ เอ่อ พวกแบบ Iron Sight อะไรพวกเนี้ย มีบั๊กอะไรพวกเนี้ย ซึ่ง เอ่อ ปกติผมไม่เคยใส่เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าบั๊กอันนี้คือยังไง แต่ว่าได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แก้ไขเรื่องของ อ่า ลำกล้องบางแบบ ก็คือทำงานผิดปกติ แก้ไขเรื่องของโมเดลศูนย์เล็งให้ได้ถูกต้องยิ่งขึ้นครับผม แก้เรื่อง เอส วี เก้าสิบแปด แสดงค่าผิดเมื่อใช้เลเซอร์สีแดง อืม นี่ Red Attachment ก็คือปืนกระบอกเนี้ย เวลาใส่เลเซอร์สีแดงมีปัญหา ซึ่งกูยังไม่รู้เลยว่ากระบอกนี้มัน มันคือกระบอกอะไรเนี่ย ยังไม่เคยได้เล่นเลยมั้งเนี่ย โอเค แก้ไขกระสุน slug ครับผม อ่า หายเร็วเกินไปหลังจากการยิง ก็คือไม่รู้ว่ากระสุน slug มันหายไปไหน ก็คือยิงใช้ไม่ได้ประมาณนั้น แก้ได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม แก้ไขเลเซอร์ แก้ไขปืน Mini Scout ครับผม ก็คือเวลายิงไปเนี่ย มันทำงานแบบกระสุนมันทำงานผิดปกติ ก็คือได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่มประสิทธิภาพของอาวุธระยะไกล ก็คือได้รับการ buff ครับผม พี ดับเบิลยู เซเว่น เอ สอง แล้วก็ เค วี ไนน์ ได้รับการ buff มาเป็นแบบ minor adjustment เล็กๆน้อยๆครับผม ลดแรง recoil ของปืน แอล เอ็ม อาร์ สองเจ็ด ก็คือปืนหมอเริ่มต้นใช่ป่าวะ ไม่ชัวร์ เอ็ม สามสิบเก้า โอเค ได้รับการปรับ เอส วี ดี เอ็ม ได้รับการปรับในระยะยิง ใน ในการยิงระยะไกลนะ ก็คือลด recoil ลง ประมาณนั้น คร่าวๆครับผม gadget ในโหมดของ gadget ครับผม อุปกรณ์อนุญาต ใช้คำว่าอะไรดี ไม่ใช่คำว่าอนุญาตแล้วกัน เพื่อนสามารถทำลาย gadget ของเราได้แล้ว สมมุติว่าเราโยนกระเป๋ากระสุนไปครับ แล้วเพื่อนแม่งโยนระเบิดตามมา ตุ้ม กระเป๋ากระสุนเราพังครับ ประมาณนั้น ง่ายๆ แก้ไข Class Ability ไม่ทำงาน ไม่ อ่า ไม่สามารถทำงานได้ ก็คือหลังจากที่บางทีเราโยนกล่องกระสุนไป supply แล้วเพื่อนเดินมาหยิบอะไรเงี้ย มัน มันไม่สามารถทำงานได้ ก็ได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ เอ็ม สอง ระเบิด อ่า ระเบิดมือ ได้รับการแก้ไขโมเดล หลังจากที่มันตกลงพื้นครับผม แก้ไขเรื่องเสียงที่มันซ้ำซ้อน ได้รับการแก้ไขไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย อ่า แก้ไขเรื่องของโดรน recon ทำงานผิดปกติ ก็ได้รับการแก้ไขแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลักๆ อ่า เรื่อง gadget นะครับ ถ้าจะโฟกัสจริงๆ เพื่อนสามารถทำลาย gadget ได้ แค่นั้นเอง พวกนี้มันเรื่องของแก้ไข รู้สึกว่าไม่ใช่สาระอะไรสำคัญเลย แทบไม่มีเลยครับ ไม่ได้มี buff ไม่ได้มีอะไร แค่เป็นพวกแก้ bug minor เล็กๆน้อยๆครับ map และโหมดครับผม มีอย่างที่บอกไปก็จะมีโหมดใหม่มาก็คือ Sabotage ครับ เป็น Time Event ก็คือโหมดจำกัดเวลา มี map ใหม่ครับผม Eastwood แล้วก็จะมีการแก้ไขเรื่องของพื้นที่ที่มันจะไม่สามารถวาง เอ่อ ตัวจุด spawn อ่า Deploy Beacon ของ Class Assault ได้ ในโหมดต่างๆ ก็ได้รับการแก้ไขครับผม ปรับ Matchmaking ครับผม ไม่ให้เราเข้าไปท้ายเกมมากเกินไป ก็คือเราเข้าไปแล้วเล่นๆอยู่แป๊บเดียวเกมแม่งจบอะ เออ ปรับแล้วก็คือจะเข้าไปกลางเกมหรือต้นเกมมากขึ้นประมาณนั้น แก้ไขผู้เล่นขยับไม่ได้ตอนเริ่มเกม ลดควันที่มันหนาเกินไปในแต่ละแมปครับผม ลดควันลงประมาณนี้ครับผม แล้วก็มีการแก้ไขเรื่องข้อมูลสรุปหลังจบเกมครับผม ประมาณนี้ map และโหมด ยู ไอ และ เอช ยู บี ครับผม มีการเพิ่มข้อความเมื่อเราเปลี่ยนท่าทางแล้วพื้นที่มันไม่พอ ก็คือเหมือนเรานอนไม่ได้หรือนั่งไม่ได้อะไรเงี้ย แบบกระโดดนอนอะไรพวกนี้ไม่ได้ ก็คือจะมีข้อความ ขึ้นมาให้เราได้รับรู้ว่ามันไม่ได้ ผู้เล่น Down Player อันนี้น่าจะอยู่ใน Red Sec ครับผม เอ่อ คือแก้ไข ยู ไอ เล็กน้อย เวลาแบบว่าผู้เล่นล้มลงอะไรเงี้ย ก็คือจะได้รับการแจ้งใน ยู ไอ ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แก้ไขไอคอน Class Assault ผิด แก้ไขหลอดเลือดสีของเพื่อนในทีม แก้ไข เอ็กซ์ พี Tracker แล้วก็ Kill Confirm เนี่ยจะมีแสดงแบบเลือดศัตรูหมดหลัง damage ก็คือจะมีการแบบโผล่ออกมา แล้วก็มีการเพิ่มคำว่าขอบคุณเนี่ย non squad friendly ก็คือเวลาเราชุบเพื่อนอะเพื่อนบอก thank you เออ มันก็จะขึ้นแค่นั้นเอง ประมาณนี้ในหมวดของ ยู ไอ และ เอช ยู บี ครับผม Setting การตั้งค่าครับผม เพิ่มตัวเลือกในการวิ่งอัตโนมัติเมื่อดัน stick ไปสุด อันนี้อยู่ในจอย เวลาดัน stick ไปสุดก็คือจะวิ่งแค่นั้นเอง เพิ่มคีย์ลัดชักมีดแต่ไม่ให้เอามาฆ่า ก็คือเหมือนเราหยิบมีดอะ ปกติการหยิบมีดเนี่ยเราต้องกดค้างกด F ค้างถูกไหมครับ มันจะหยิบมีดยาว แล้วก็คือเราจะวิ่งต่อได้ ถ้าเกิดเรากด F ครั้งเดียวมันก็จะฟัน ดังนั้นเขาเพิ่มปุ่มให้แล้วครับ เรียบร้อยว่าเราหยิบมีดโดยที่เราจะไม่ฟันนะครับ ในโหมดของเอ่อเล่นคนเดียว ผมจะใช้คำว่าไม่รู้ว่ามีใครเล่นหรือเปล่า เอาเป็นว่าเขาแก้บั๊กในโหมดการเล่นคนเดียว แก้ไขเรื่องเสียง แก้ไขเงาเพี้ยน แก้ไขเรื่องโมเดลประมาณนี้ในโหมดเล่นคนเดียวครับผม ไปต่อกันที่โหมด Audio Audio ครับผมจะมีการเพิ่มเสียง Double Ping ก็คือการกดติ๊ก Danger หรือเราสแปมว่าศัตรูอยู่ตรงนี้จะมีเรื่องของเสียงเข้ามาครับผม เสียงเดินได้รับการ add เข้ามาครับผม เสียงยิงได้รับการ add เข้ามา เพิ่มเสียงหมุนป้อมของ อาร์ ดับเบิลยู เอส แก้ไขเสียงประตู แก้ไขเสียงฝีเท้าในน้ำ แล้วก็แก้ไขเรื่องเสียงชุบ เรื่องการเสียงของโยน supply แก้ไขเสียงของอ่า Commander เพิ่มเสียงเข้าไป แล้วก็แก้ไขเรื่องของ music ที่บางทีมันเล่นแล้วก็ไม่เล่นครับผม ประมาณนี้ แล้วก็แก้ไขตอนอ่าแก้ไขเสียงร้องของเพื่อน เวลาตอนแบบว่าร้องขอความช่วยเหลือ มันจะไม่ทำงานอะไรเงี้ย เออ ก็ได้รับการแก้ไข ในโหมด Portal อ่า โหมดสร้าง map ก็อย่างที่ว่าไปครับผม เพิ่มคำสั่งในการควบคุม ก็คือสามารถแบบว่าเขียนเพลงได้ ควบคุมเพลง เล่นเพลง แล้วก็เซตเพลงได้ ประมาณนี้ในโหมดของคนสร้าง map นะ Portal Hardware ครับผม อันนี้เป็นปัญหาของคนที่ใช้การ์ดจอค่ายเขียว มันบอกว่าจะมีปัญหาเรื่องของ frame rate ที่มันจะแบบว่าล็อกไว้ที่ สามร้อย เอฟ พี เอส ซึ่งผมดันไม่ถึง สามร้อย อยู่แล้ว ดังนั้นไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่ ใครมีปัญหานี้ก็ได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม มาถัดมาจาก bf6 เป็นโหมดของ r e s e c ครับ ก็คือโหมด Battle Royale ของ bf6 นั่นเอง ในโหมดของยานพาหนะเนี่ยได้รับการแก้ไขเรื่องของอ่ารถกอล์ฟไอ้พวกนี้ได้รับการแก้ไข ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร ผมไม่ค่อยได้เล่น แล้วก็ปืน เอ็ม จี Gunner Model ได้รับการแก้ไข ยู ไอ แล้วก็ เอช ยู บี เพิ่มข้อมูลเลเวลใน Training Pad Class Detail ก็คืออ่าเพิ่มข้อมูลเลเวลเข้าไป แก้ไข ยู ไอ ที่มันหายในตอนที่เราอยู่ในล็อบบี้ได้รับการแก้ไขแล้วครับผม แก้ เอ็ม สี่สิบเอ็ด เอ่ออะไรเนี่ย เอ็ม สี่ หนึ่ง เจ็ด เอ สอง เนี่ย มันไม่ขึ้นตอนบนขวาผม Kill Feed มันไม่ขึ้น ก็ได้รับการแก้ไข Audio ครับผม เสียงการตายของเพื่อนร่วมทีมเนี่ย ที่มันไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมเราอะ เออ แบบคนอื่นตายอะ Squad Teammate อันอื่นตายอะ เออ ได้รับการแก้ไขก็คือเสียงมันจะแบบไม่มั่วซั่วแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับผม สรุปแบบยาวคร่าวๆ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทวนกันอีกทีแบบสั้น ใครที่ข้ามมา ใครที่skip มาแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดย่อแบบสั้นๆให้ นั่นก็คือ Battlefield หก เกมอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดศูนย์ นะครับ ในการอัปเดตครั้งนี้จะมี map ใหม่ครับผม ชื่อ map Eastwood จะเป็นธีมของ Southern California จะเปิดให้เล่นทุกโหมดครับผม ไม่ว่าจะเป็นโหมด Breakthrough Team Deathmatch blah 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 ถ้าเป็นโหมดใน Conquest เนี่ยจะมีรถถังเฮลิคอปเตอร์และรถกอล์ฟให้ขับ ซึ่งเราจะอยากขับรถกอล์ฟไปทำไม ไม่รู้เหมือนกัน มีโหมดใหม่ครับ ชื่อโหมดว่า Sabotage จะเป็นการโฟกัสการวางระเบิด อืม เป็นการต่อสู้กันด้วย มีอาวุธใหม่ครับ ดี บี สิบสอง Shotgun เอ็ม สามห้าเจ็ด Trail Sidearm จะเป็นปืนพกนะ ปืนพกลูกโม่ Gunlet จะมี mission ใหม่ให้ทำครับ ชื่อว่า Rodeo ก็คือจะขับรถยิงกัน มีฟีเจอร์ใหม่ Battle Pickup จะเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากๆ จะเปิดให้ใช้ในเวลาจำกัด ก็คือเขาเรียกว่าปืนพลิกสถานการณ์อ่ะจากวิกฤตเป็นโอกาส มีให้ได้เก็บกันประมาณนี้ แล้วก็จะมี Battle Pass จำกัดเวลาชื่อว่า The California Resistance Bonus Patch ไอ้ Battle Pass เนี่ยจะอยู่แค่ช่วงนี้เท่านั้น ดังนั้นใครที่เล่นก็รีบไปเก็บซะ ใครที่ไม่มีเวลาก็รีบๆเก็บ หาเวลาเก็บ เพราะว่ามันจำกัดเวลา มี Battle อ่า มีอุปกรณ์แต่งใหม่ครับผม ชื่อว่า Slim Hand Stop ปลดล็อกได้ผ่าน Challenge ประมาณนี้ แล้วก็ตัว major หลักในการอัปเดตครั้งนี้ครับ จะจะเน้นไปที่จอยครับผม ก็คือจะดึงค่า setting ของจอยเนี่ยกลับไปช่วงของ Open Beta ผมไม่แน่ใจว่าในช่วงของ Open Beta เนี่ยคนเล่นจอยเนี่ยมันรู้สึกดีแค่ไหน เพราะผมไม่ได้เล่นจอย ดังนั้นอาจจะเป็นข่าวดีหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ก็ใครที่เล่นจอยก็ยินดีด้วยครับ คุณเอ่อน่าจะเล่นได้ได้สัมผัสประสบการณ์ที่มันดีขึ้นกว่านี้ จะมีการปรับอาวุธแล้วก็nerf อาวุธเล็กน้อยในเรื่องของ gadget gadget เนี่ยเพื่อนสามารถทำลาย gadget ของเราได้แล้ว อาทิเช่นเวลาเราโยนกล่อง supply ไปครับ แล้วเพื่อนโยนระเบิดมากล่อง supply เราพังได้ หรือเราตั้ง deploy ครับผมอ่า deploy beacon เพื่อให้เพื่อนมาเกิดเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเพื่อนเราทำระเบิดหล่นเลยพวกนี้ก็ของพังครับประมาณนี้ ในโหมดต่างๆ ก็จะมีพวกแก้บงแก้บั๊กซึ่งแก้บั๊กที่น่าสนใจครับผมคือบั๊กปีนขอบแล้วเรามาริโอได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเราจะไม่กระโดดเด้งแล้วนะครับ ในโหมดของอาวุธจะลดการกระจายของกระสุนทั่วทั้งเกมก็คือทุกกระบอก ปรับประสิทธิภาพการยิงในระยะไกลครับผม พี ดับเบิลยู เซเว่น เอ สอง แล้วก็ เค วี ไนน์ จะเป็นการอัปเดตเล็กๆ แล้วก็มีการลด recoil ครับ อาวุธ แอล เอ็ม อาร์ สองเจ็ด เอ็ม สามเก้า แล้วก็ เอส วี ดี เอ็ม ที่ยิงระยะไกลครับผมจะยิงระยะไกลได้ดีขึ้น Gadget ก็อย่างที่ว่าไปครับผมถูกทำลายได้แล้ว ก็จะมีการแก้ไขเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ก็จะเป็นบั๊กซะส่วนใหญ่ ในเรื่อง map ของโหมดก็อย่างที่ว่าไปมี map ใหม่มีโหมดใหม่ครับผมแล้วก็มีการปรับที่น่าสนใจอันนึงเลยก็คือ Matchmaking จะไม่เข้าไปท้ายเกมแล้ว ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลแล้วครับว่าแบบกดไปแล้วได้เล่นอยู่แป๊บเดียว แน่นอนว่าตอนนี้ก็คือจะเป็นกลางเกมมากขึ้นหรือต้นเกมมากขึ้นประมาณนี้ เรื่อง ยู ไอ แล้วก็ เอช ยู บี เนี่ยก็คือจะแสดงผลได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของเวลาเรานั่งเวลาเรายืนอ่าเพื่อนขอบคุณที่ไม่ใช่ squad เนี่ยสามารถกดขอบคุณได้แล้ว มันจะมีการแจ้งเตือนว่าแบบว่าเออขอบคุณนะประมาณนี้ ในเรื่องของอ่าบริเวณที่เราไม่สามารถนอนได้นั่งได้หรือลุกขึ้นได้จะมีข้อความแจ้งเตือนว่าเราไม่สามารถทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ได้ ประมาณนี้ ในเรื่องของ setting ครับผมจะมีให้ตั้งค่าแล้วว่าเราจะดันจอยสติ๊กไปแล้ววิ่งเป็น full sprint หรือเปล่า แล้วก็เพิ่มคีย์ลัดของการถือมีดครับผม โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเราจะถือมีดใช่ไหมเราต้องกด F ค้าง แล้วก็บางทีเรากด F ทีเดียวหรือแบบเราปล่อยเร็วเกินไปเงี้ยมันก็จะเป็นการฟัน ดังนั้นก็จะมีปุ่มให้ได้ปรับกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย Single Player ก็จะมีการแก้ไขบั๊กอ่าต่างๆนานา ซึ่งอันนี้ผมขอข้ามไป เรื่องของ Audio ก็ทั่วไปครับ เพิ่มเสียงแก้ไขปัญหาเสียง แล้วก็บั๊กเสียงได้รับการแก้ไขซะส่วนใหญ่แล้วเป็นที่เรียบร้อย ใน r e s e c อ่าที่น่าสนใจเลยก็มีการแก้ไขเสียงเพื่อน เสียงการตายของผู้เล่นที่ไม่ใช่ในทีมนะครับผมอาจจะบั๊กอยู่ ประมาณนี้ในการสรุป Patch Note Battlefield หก หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดศูนย์ นะครับผมในอัปเดตนี้ไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปมาจนถึงณตอนนี้ยังไงก็ฝากด้วยนะครับช่องผมจะพยายามอัปเดตอะไรแบบเนี้ยให้บ่อยๆแล้วกันเรื่อยๆมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าอันไหนผมตอบได้ผมหาข้อมูลมาได้เดี๋ยวผมจะรีบตอบให้ไวที่สุดเลยนะครับผมไงวันนี้ผมขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนแล้วครับ Enjoy ครับกับการเล่น Battlefield หก ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ